สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องมื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งหน้าช็อกโกแลตค่ะพี่น้องกับสามไอเดียเนาะจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้พี่TIKลองเฮ็ดช็อกโกแลตแบบว่าให้มันเป็นแข็งๆเนาะค่ะเนาะว่ามันสิแต่งได้บ่ให้พี่TIKเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่า ถ้าเกิดอ่าช็อกโกแลตฟัดจ์มันเป็นจั่งซี้น่ะมันสิมันสิแต่งบ่งามพี่น้อง พี่น้องต้องเอาไปใส่อ่า ไปใส่อั่นไมโครเวฟก่อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอย่าให้มันเหลวค่ะพี่น้องให้มันพอประมาณสามารถแต่งได้เนาะจ้า พี่TIKแค่โชว์ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้คือพี่TIKอั่นเอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วค่ะ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIKก็ มาปาดหน้าทางเทิงเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่TIKก็สิมาเฮ็ดเป็น ม้วนกุหลาบพี่น้อง จ้า เป็นง่ายๆค่ะพี่น้องไอเดียง่ายๆกับอ่าช็อกโกแลตฟัดจ์พี่TIKอยากโชว์ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้าว่าการแต่งช็อกโกแลตฟัดจ์มันเป็นจั่งใดจ้า มันสิแตกต่างจากอ่าพวกอ่าครีมพวกบัตเตอร์ครีมพวกอ่าวิปครีมเนาะจ้าเนาะอันนี้มันเป็นช็อกโกแลตเราเอาช็อกโกแลตมาแต่งเนาะค่ะพี่น้อง พี่TIKมักเดะค่ะแบบนี้เพราะว่าเวลาพี่TIKม้วนเป็นดอกกุหลาบจั่งซี้นะคะพี่น้อง กลีบมันสิคมกว่ากันเนาะจ้ามันสิคมกว่าพวกบัตเตอร์ครีมแหมพี่TIKพี่TIKมัก ม้วนไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่TIKก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วล่ะค่ะลายนี้ แต่ว่าเพียงแค่แตกต่างกันอ่าจาก บัตเตอร์ครีมอ่าวิปครีมกลายมาเป็นฟัดจ์ซื่อๆพี่น้องมาเป็นช็อกโกแลตฟัดจ์เนาะค่ะ หลังจากนั้นก็ม้วนข้างเทิงพี่น้องจ้าบีบแล้วก็ม้วน บีบแล้วก็ม้วนเนาะจ้าเนาะ ก็จะได้ช็อกโกแลตฟัดจ์ไว้ทานจ้างามเด้พี่น้องแล้วก็แซ่บพร้อม อ่าหลังจากอ่าต่อไปอันที่สองนะคะเนาะอันที่สอง ทุกอย่างจะเป็นช็อกโกแลตเบิดเลยค่ะพี่น้องจ้า หลังจากนั้นก็ใส่ scraper เนาะจ้าเนาะเกลี่ยให้มันเรียบๆหน่อยจักหน่อย หลังจากนั้นพี่TIKจะใส่อ่า spatula น้อยเนาะค่ะพี่น้องจ้าขีดจ้าหมุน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 ไปพี่น้องให้มันเป็นลวดลายพี่น้อง ง่ายๆเนาะจ้าเนาะอันนี้ นี่จ้า หลังจากนั้นพี่TIKก็สิเอาช็อกโกแลตอ่าอ่า shaving เนาะจ้าเนาะ ใส่ด้านข้างพี่น้องจ้า ใส่ด้านข้าง เค้กแบบนี้สำหรับคนที่มัก ช็อกโกแลตโดยเฉพาะเนาะจ้ะนะแบบว่าทุกอย่างเป็นช็อกโกแลตค่ะพี่น้องจ้า ใส่ไปเลย หลังจากนั้นก็ใส่เชอร์รี่ตรงกลาง แล้วพี่TIK'Sก็สิม้วนกุหลาบพี่น้องจ้า ม้วนกุหลาบ ให้รอบเค้กเลยจ้า หม้องใดหม้องว่างเนาะค่ะ แบบว่าให้ เราก็เฮ็ดให้มันเสมอกันเนาะจ้า แล้วพี่TIK'Sก็สิใส่ อ่า เชอร์รี่จ้า แบบว่าเอา เราเอาเชอร์รี่มาใส่ทุกอันเลยค่ะพี่น้องจ้า บ่ได้เน้นความสวยงามค่ะพี่น้อง ช็อกโกแลตฟัดจ์อยู่นี่เขาบ่ได้เน้นความสวยงามจ้า สิเป็นแต่งจั่งซี้เนาะจ้านะ ต่อไปค่ะแบบที่สามพี่น้อง แบบที่สาม ยกขึ้นยกลงซื่อพี่น้องจ้า หัวทิพย์จะเป็นหัวทิพย์ดาวซื่อพี่น้อง หัวทิพย์ดาวจ้า มันสิเป็นลายคือลายขอนไม้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ยกขึ้นยกลงจ้า ทำให้รอบเค้กเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็มาเฮ็ด อ่า เทิงๆเค้กพี่น้องจ้า จ้า เฮ็ดไปเฮ็ดมาพี่น้องจ้า ยกขึ้นยกลงพี่น้อง เฮ็ดให้มันรอบเค้กเราจ้า หลังจากนั้นก็ม้วนเป็นกุหลาบใจกลางพี่น้อง ม้วนกุหลาบใจกลางนะจ้าเนาะ พี่TIK'Sสิ พี่TIK'Sสิม้วนเป็น เป็นทับอีกเทื่อนึงพี่น้อง มันสูงๆก่อน มันทรงต่ำโพด หลังจากนั้นเนาะจ้า พี่TIK'Sก็สิม้วนเป็นกุหลาบคือเก่าพี่น้องง่ายๆ ม้วนเป็นกุหลาบโดยที่พี่TIK'Sบ่ บ่บีบเด้ พี่TIK'Sสิม้วนเอา ม้วนให้รอบ อ่า อ่า ดอกกุหลาบใจกลางมันค่ะ ดอกกุหลาบใหญ่เนาะจ้าเนาะ เวลาพี่น้อง อั่น เอาไปเวฟอย่าเวฟโดนนะจ้า เวฟโดนมันสิเหลว ถ้าเกิดมันเหลวมันสิแต่งบ่ได้เนาะจ้าเนาะ ก็ว่าให้มันหนืดๆจักหน่อยจ้า หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่ใบเนาะจ้า สีทองนี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'Sจ้า อันนี้โคตรง่ายเลยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่สปริงเคิลเล็กน้อยจ้า เสร็จแล้วจ้า